ด่วนเลยค่ะ ของฟรีจาก map Rainbow Friends มาแล้วบอกเลยว่าน่ารักมากๆ แถมทำไม่ยากด้วย พี่แปรจะสอนอย่างละเอียดเลยค่ะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง เขาแจกเพียงแค่ สองหมื่น ชิ้นนะคะ กับตุ๊กตาบลูอย่างนี้นั่นเอง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ต้องกดลิงก์ใต้คลิปพี่แป้งเท่านั้นนะคะน้องๆและเมื่อเข้ามาไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีการที่แบบตัวสัตว์ประหลาดจะมาวิ่งไล่เรานะคะน้องๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะอ่ะเมื่อเรานะคะเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง ซึ่ง quest เขาบอกให้น้องๆเนี่ยมีลูกอมหรือ candy ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ เพื่อมาแลกนะคะ แต่การที่น้องๆเนี่ยจะได้ลูกอมคือการที่น้องจะต้องทำ quest ค่ะ ไม่ใช่การที่น้องเดินไปเก็บลูกอมใน map นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวพี่แป้งจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละ quest มีอะไรบ้างนะคะ ให้น้องๆนะคะไปที่ chapter สองได้เลยค่ะ และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ มันจะมีของให้เราเก็บเยอะแยะมากมายเลยค่ะน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องไข่นะคะ หรือจะเป็นเทียนในสีเหลืองๆเนี่ย เก็บให้หมดนะคะน้องๆ เพราะมันคือ quest นั่นเองนะคะ น้องๆเห็นพวกอะไรเนี่ยน้องๆที่มันกด E ได้ให้น้องๆเก็บให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละอันเนี่ยมันต้องเก็บยังไงบ้างนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะเขาเพิ่ง remap ไป map map นะคะน้องๆ ซึ่งสามารถกดรับได้แล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านี้มีบางชิ้นที่ไม่สามารถกดรับได้เช่นกัน มันจะเป็นอันเล็กๆสีเหลืองๆอะค่ะน้องๆเนี่ยเราต้องเก็บด้วยนะคะ และมีอยู่ quest หนึ่งนะคะน้องๆจะต้องอยู่ใน map นี้นะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนั่นเอง ซึ่งพี่แป้งจะอธิบายให้ฟังค่ะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะสำหรับ quest ที่แบบน้องๆจะต้องทำซึ่ง quest แรกเนี่ยน้องๆจะต้องแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเก็บอีลูกเหลืองๆทั้งหมด สองร้อย อันนะคะ จากนั้นเนี่ยน้องๆจะต้องไปเก็บนะคะ หรือไป craft หรือหยิบอะไรสักอย่างที่มันเป็นลูกฟักทองค่ะน้องๆที่ไม่ใช่ฟักทองที่มันเปิดนะคะอ่ะเก็บตามเขาจากนั้นนะคะน้องๆจะต้องมาจุดไฟด้วยนะคะ หาที่จุดไฟด้วยนะคะ แบบนี้นั่นเองนะ จากนั้นน้องๆก็ต้องอยู่ใน map นี้เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ จริงๆ quest อ่ะมันไม่สำคัญขนาดนั้นมันสำคัญตรงที่ว่าน้องๆอ่ะต้องเก็บให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ เก็บที่มันเป็นตัว E แล้วกดได้ทุกอย่างแล้วก็แค่ดู quest guide เอาว่า เราเก็บไปเท่าไหร่แล้วรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลย